สสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องของพี่มาร์ทนะครับ วันนี้พี่มาร์ทเนี่ยมี open iv นะ พี่มาร์ทลืมที่จะสอนวิธีการติดตั้งนะครับสำหรับ epic game นะครับ จี ที เอ ห้า เนี่ยที่เขาแจกฟรีมานะ ตอนแรกนะให้เราพิมพ์ไปที่ open iv นะครับผม หลังจากนั้นครับ กดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ มันก็จะมีดาวน์โหลดนะครับ กดบันทึกไฟล์ รอสักครู่เสร็จแล้ว โอเคนะครับ ให้เลือกภาษานะครับ เป็นภาษาอังกฤษครับ I accept นะครับ แล้วก็ install ได้เลยครับ โอเค ไปดู โอเค ครับ พอเข้ามาวิธีการใช้ เดี๋ยวเหมือนว่าตอนแรกมันต้องเซตค่าก่อนนะครับ ไปกดไปที่ Windows นะครับ ถ้าเราใช้ Windows เรากดไปที่ Windows นะครับ ตอนนี้แหละครับจะเป็นส่วนสำคัญนะครับ ให้เรา browse ไฟล์นะครับ ในโปรแกรมนะครับ นะครับ GTAV นะครับ ซึ่งบางคนเล่น mod ตำรวจนะครับ ก็จะมีสองไฟล์ก็จะอาจจะมีพื้นที่เก็บนะครับ ก็จะมีสองไฟล์ ให้เราเข้าไปที่ Drive C นะครับ ไปที่โปรแกรมไฟล์นะ ย้ำเลยนะ เพราะว่าพี่เคยไป เอ็กซ์ แปดหก แล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ epic game ครับ แล้วก็จะเจอเอ่อสองสองตัวนี้ ซึ่งไอตัวนี้เป็นของแท้นะ แต่ว่าไอแพดที่พี่ต้องการติดตั้งเนี่ย พี่ให้มันชื่อแบบนี้ไปก่อนนะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา พี่ก็กดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ select folder นะครับ อ่า แล้วระบบก็จะถามนะครับว่าต้องการให้ทำไหม เราก็กด yes นะครับผม หลังจากนั้นเราก็กด continue ครับ อ่า เขาบอกว่าอย่าลืม backup ไว้นะครับ ซึ่งพี่ก็ backup ไว้ใน thumb drive แล้วนะครับ อ่า ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับที่พี่บอกนะครับ เป็นตัวหนังสือแดงๆนะว่าที่ว่าอ๋อเจ้าทั้งหลายจง backup ไฟล์ก่อนเถิดหนานะครับ ก็ระวังนะครับ บางทีอาจจะทำให้มันพังได้ แต่ว่าเท่าที่พี่ทำมาพี่ก็ยังไม่เคยเจอนะ อ่ะ กด continue นะครับ แล้วมันก็เข้ารหัสครับ encryption key นะครับผมโอเค ก็รอมันโหลดสักพักหนึ่งก่อนนะครับ โอเคครับ เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับผม โอเคครับ ก็ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับในการที่ทำมาฝากนะครับผม ก็วันนี้ พี่มัดก็ไปก่อนนะ ชอบกดไลค์ให้กดแชร์นะครับ นะครับผม ขอบคุณมากครับผม